สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน เดี๋ยวให้มาดูตัวโรบิ้นหน้าหมูตัวนี้ครับ ผมเปลี่ยน เสื้อลูกใหม่ตัวนี้ ทั้ง ข้อ แคร้งก็ใหม่ แต่ตอนแรกว่าจะทำสีสวยๆ <laughs> มีสมาชิกบอกว่า ทำสวยไปก็ไม่กล้าใช้ก็เลยเอาแบบนี้ครับ สวยดี เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดู เดินเบาสโลนิ่งมาก ข้อเป็นของ 401 นะครับ ข้อตัวนี้ เปลี่ยนใหม่